เจอเนื้อขาดแคลนเราต้องไปล่าคน <laughs> แปลกๆ
เชียร์มาก The forest
นี่เราจะไปทำกันทุกคน
เอ
มันมีคนมาบุกมันมาบุกบ้านเราเอ้
เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ย
โอ้ยอุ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 ้ยสี่ตัวสี่ตัวสี่ตัวกูสร้าง
แม่ เชี่ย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  เอาเอาโดนไหมไอ้เหี้ยนะโดนไหมไอ้เหี้ยนั่นโง่ไอ้สัส
แม่ง <laughs> มันโดน
เหี้ยนั่นโง่
มันโดนไฟโดน
เหี้ยนั่นโง
มัน่โดนไฟเอ้าพังเฮีย
เอ้ยเราได้เนื้อเพิ่มแล้วไป
ไป
กูตายกูตายกูตาย
สองตัว
สีวะเอ้ยเอ้ยสีขาวสีขาว
เอาไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ไอ้เชี่ยกู
สีเผือก เฮ้ยสีเผือกบอสใหม่บอสใหม่
โร
โอ้ยประประสิทธิโชค
บอสใหม่
ตัวเดียวใช่ไหม
ประสิทธิโชค
เซริโย
ประสิทธิโชคบุก
เฮ้ยใครบอกตัวเดียว
ไม่ใช่ตัวเดียว เยอะมากเยอะมาก
วางระเบิดแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยกูปิวเลยสัตว์
อะไรอะ ระเบิด
มันตายหมดแล้วมันตายหมดแล้ว
เหี้ยเป็นเนื้อเนื้อกระจุยหมดเลยเอ้าเราเก็บเนื้อไม่ได้ถ้าโดนระเบิด
เอา
แม่งดูดิก้อนเนื้อกระจายหมดเลยเยี่ยมดูดิ
ใส่อะไร
อาชิมินัง
<laughs> บอล
ไอ้เหี้ยโหดจังอ่ะ
ล็อกช็อปปี้ช็อป
มึงอะโหดจังวะ
เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
กี่ศพแล้วที่พวกมึงต้องมาตายให้กูแอร์แก๊งแอร์
นี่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 เอาไฟเข้าไปข้างในเนี่ย เนี่ย น่ารักปะ
เชี่ยชารอดว่า
ทำไมพวกมึงต้องใส่ชุดเหมือนกันหมดทุกคน
เอาทีมงานไง
เออทีมงานแอร์
ไม่แล้วชุด
โอเค let's go
มาเร็วทุกคน
ทีมงานแอร์คุณภาพ
เอทีมงานเอ
แอร์ฮอสตูด
เฮีย
ทุกคนตามผมมา
บินกับเราคุณจะไม่ตายอย่างโดดเดี่ยว
โอ้ยวิ่งก็ด้วยเลย กระต่ายด้วย
อุ้ยอุ้ย กระเป๋ากระเป๋าตรงนี้ด้วย
ฟันฟันมาเลยไหมฟันมาเลยไหม
เฮ้ยต้นไม้ยักษ์
ต้นไม้ยักษ์
โอ้ยหนักอันนั้นว่าหนักพี่บิว
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
อ๋อต้นไม้ยักษ์
ฮะ จริงๆนะ
เฮ้ยต้นไม้ยักษ์ขนาดนี้มันจะล้มทับเราไหมอ่ะปอน
โอ้ไม่เหลือหรอกโอ้
เอาใครเนี่ย
เฮ้ยเติ้ลกูแนะนำเพื่อนใหม่ให้กูให้มึงรู้จักก่อนได้ไหม
อ๋อเพื่อนกูหาย
โอ้ยใครปาหอกมาเกือบโดนหน้า
ไอ้ปอนเหรอ
ไม่ไม่เอ่อมิกกี้โม
สวัสดีครับ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ตอนที่มันไปเล่นกับฟาร์มบ่อยๆอ่ะนะ
เออแบบนี้แหละ
สวัสดีครับ
อ๋ออยู่ด้านบนเหรอพี่ ชัวร์เปล่า
ใช่ใช่ถ้าจำไม่ผิดอยู่บนน้ำตกอ่ะแถวขอบเขา
งั้นก็เดินไปเลย
ทำไม ทำไมพี่โมเสียงเหมือนมดเลยวะแป๊บนึงผมปรับเสียงพี่ก่อน
โอ้เสียงมันหมดอยู่ละ
เอ๊ะขอโทษครับกัปตัน
เฮ้ย ดังเลยอ่ะเป็นมิกกี้โมแล้วดังเลยอ่ะ
ตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วนะครับกัปตันผมว่า
เอาเดินหาต่อไป
ผมว่าเรา
เดินทางต่อไปไอ้ลูกน้องกระจอก
เดินหาต่อไป
เฮ้ยอ้าว
ใจเย็นครับพี่พี่
อยู่หน้าผม
ทุกคนมา
ปอน
กำลังไป
หาผม
อยู่ไหนวะ
กูกำลังไปกูมีธนูกูมีธนู
ทุกคนมาหาผมทุกคนมาหาผม
อยู่หน้าผมอ่ะ
จะทำอะไรไปสิทธิโชคมึงทำอะไรเพื่อนกู
ทำอะไรอาโม
อ่ะ
ไปมอบ
โต๊ะ
ใครเขายิงธนูมาวะ
สมุนไพร ไอ้กูอยากกินคน
นอนไหนนอนไหน
<laughs> มอบสมุนไพร
อันนี้สม
พี่
ตัวนี้นาน
เอาปะเข้าเข้าเข้าถ้ำเลยปะ
เขาทำอะไรดีกว่า
เขาทำเขาทำ
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะกด E เพื่อมุดแล้วกูซ้อนกันเข้าไปเลย
กูกูกองหลังนะกูกองหลังนะกูยิง
แล้วกูซ้อนกันเข้าไปเลย
กูยิงเพื่อน
กองหลัง
เฮ้ยกูแหลก
กูเน้นยิงเพื่อน
เฮ้ยแหลกเหมือนกันมันโหลดแมปมันโหลดแมปยังโม
แหลกเหมือนกัน
เฮียโหลดผีไอ้สัตว์แม่มึง
อันนี้ไกลเหรอ
ไปข้างหน้าจะเจอคนป่าสองคน
โอเค
ข้ามไปก่อน
ไม่มีนะไม่มีเลย
เฮียประสิทธิโชค
อุ้ยไอ้เหี้ยตัวขาวเลย อุ้ยตบกูทำไมอะ
เฮ้ยเอาเอาเข้าไฟเอาเข้าไฟตีมันเอาเข้าไฟตีมัน
สวยครับ เหี้ยโว้ว
ให้นะเดี๋ยวกูเก็บยาให้
เฮ้ยปอนปอนขวานปอนขวานขวาน
ถอนไม้ตัดไม้เร็วมากเราเราเตรียมสร้างกำแพงต่อเลยพี่โต๊ะ
เฮ้ยใครเป็นอันนี้ในแรคคูนเนี่ย
เอ้ยกูกูก็ทา
เฮ้ยทำไงอะ
นก เดี๋ยวนกมึงก็ทา
เอา
มีแผนที่ด้วย
กูไม่มีเนื้ออันอื่นเลยอะกูมีแต่เนื้อคน
นี่
อ้าวลงไปแล้วไอ้เหี้ยขาแม่งโบ๊ะลงไปเลย กู อ๋อ
เนื้อปลากูเสียไปใส่
เรามาแคมปิ้งในถ้ำกันวันนี้เฮ้ยอะไรใครถืออะไรมา
กระดูกเลยเด้
กูกลัวกูมีเนื้อกระต่ายเนื้อกระต่าย
กระต่าย กระต่ายโคตรใหญ่ไอ้เหี้ย เฮ้ย
เฮ้ยอย่า
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาเต็มเลยเต็มเลย
ประสิทธิโชค
สวย เฮ้ยตัวใหญ่จังวะ
แตงโมเผามันแตงโมเผามัน
พี่โมเผาพี่โต๊ะ
แทงกูยับ
พวกมึงมันฆาตกรโรคจิตวะ
ไม่มึงอะตัวดี
เฮ้ยเดี๋ยว
มาแล้วมา
เดี๋ยว
อะไร
เฮ้ย
แล้ว
พี่เกม
ปอนปอนปอนค้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เกม
เฮีย
เอาเฮียจะบอก
ไมเคิลแจ็คปอน
มึงลองให้กูลองปลาใส่แตงโมไหม
เฮ้ยเอาดี
อีกแล้วเหรอ
อยากเห็นแตงโมวิ่งว่ะ
พูดแล้วก็จุดไฟแล้ววะ
เฮ้ยตกใจไอ้เหี้ย
อ้าว
เอ้ยปอน
เย้
ออกได้แล้ว โอ้โห
เอ๊ะ ปาไฟเลยกูปาไฟเลย
ไป เฮ้ยแล้วข้างเขา
เราอยู่ที่เดิมเหรอ
เอ้า ทางเดิม อะไรนะพวกสูอุ้ยล่วงล่วงล่วง้
เฮ ยเหี้ยเหี้ยตายไป
ปอน
มันก็ต้องเตรียมถังน้ำมาแล้วเฮ้ยเหี้ยใครตีหินระเบิดวะแบบมีแต่ไม้เออมันมีแต่
เฮ้ย
เอ้ยอยากเล่นนะอยากเล่นอยู่นะ
ซอมบี้กับแทงเตอร์
ว้าย
ผมเคย
เฮ้ยอะไรอะบิวเฮ้ยมึงเผา
ไอ้
อะไรพี่
เติ้ลเติ้ลลงน้ำเติ้ลลงน้ำ
เดินสวนกู มึงเดินสวนกูเติ้ล
เติ้ลลงน้ำเติ้ล
คืออะไรหรออ๋อเกิดอะไรขึ้น
เติ้ล มึงมึงโดนเผาเฮียเวรกรรมตามทันเพื่อนกูแล้ว
ใครโดนใครกูเหรอ
เฮ้ยตัดไวขึ้นว่ะ เฮ้ยเรียบร้อยเฮียตัดไวมาก ครับใส่หัวบิว
พี่โต๊ะเรามา พี่โต๊ะมา
กูต้องไป save slot ด้วยบอลไม่ใช่อะไร
เออ
กูโดนอะไรนี่กูจะตายแล้วเพื่อนกูจะตายแล้วกู
ใช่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 
เราโดนต้นไม้เราโดนต้นไม้ทุบ
โดนอะไรอ่ะ
เอ้าต้นไม้กูเอง
เพื่อนเมื่อกี้
ใครตัดวะ
ไอ้เคียโตไอ้เด็กเคียนี่แต่เธอ
เฮียแม่งกูไม่คิดว่ามันจะโดนกูบอกว่าโดนหัวอีบิวกูนึกว่าเล่นๆนะเฮียแม่งโดนคู่เลย
โอ้
กูกำลัง
ย
นั่งอันนี้อยู่
กูยืนคาบอยู่อยู่ดีหน้าแดงเลย
ใน
ไม่ได้นี่หว่ามันมันอุ้ยเขี้ยขาปิว เฮ้ยมันยืนตรงนี้มันยืนแอคตูดอยู่ตรงนี้แต่เอ้ยเติ้ลดูดิ มันยืนตรงนี้ดูดิ ยืนหันดากเลยนะ
ทำไมมันหลับมันหลับมันหลับ
พี่เป่าหัวมันดิพี่
เอามันหลับวะโอ้ยตายเลยกู headshot จิตเค
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าตายเลยเหรอ
เฮ้ยเสียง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 
อ๋อ โอ้เสียงอันตรายมาก
เสียงแตงโมเสียงแตงโมนะเสียงแตงโม
ฮะ
เสียงเสียงมันเลยที
แตงโมเข้าป้อมยามแล้วทุกคนทุกคนไม่ใช่แตงโมหน่อย เย็นนี่บอกเฮ้ยป้อมอะไรอ่ะมายืนดูเฉยเลยมากไอ้แตงโม
ว้า
ไว้ใจเร็วก็รับได้
แม่งหนีเข้าป้อมยามเฉยเลยนะ จะอีแต่เอง จะอี
ประหารประหารทหารนี่ทัพ
กูมียานี่หวะ
เอ้ย โดนยิง
โอ้โหทำไมศพมันเยอะจังวะชำแหละไม่ทันนะเนี่ย
<laughs>
ลำบากบิวนะเนี่ย
อุ้ยมีอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอบริษัทเนื้อตากแห้ง
ทำไมอันนี้สีมันไม่ดูไม่น่ากินดีวะจริงมันก็ไม่มีอันไหนน่ากินนี่หว่ากูพูดอะไร
ไปวะ
มึงก็เป็นได้นะคานิบาล
โอ้โหมึงดูดิคอลเลกชันขาคนไอ้สัตว์
<laughs>
ที่โคตรน่ากลัว
เยอะ
กิ่งไม้อีกสิบสอง
ไม่ได้คือตอนนี้เขากำลังประชุมหมู่บ้านกันแล้วว่าตั้งแต่พวกเคียนี้เข้ามาเราก็เริ่มตายกันลองไปดูซิว่าตอนว่าตอนนี้มันขยายไปถึงไหนแล้วไปดูเฉยๆพวกเคียนี้แม่งฆ่าหมดเลย
แล้วก็แบบชิบหายทำไงดีวะ
แล้วว่าผมว่าพวกเราเลิก <laughs> เลิกไปสู้กับพวกมันได้แล้วไหมครับ
แบบว่าส่งส่งคนส่งคนไปแอบดูมันมีบักอันนึงมาแอบดูมึงเห็นไหมที่มันยืนอยู่ตรงหน้าบ้านอ่ะแล้วมันไม่ตีเราอ่ะแล้วเราไปยิงหัวมันอ่ะ
แล้วหัวหน้า
กำลังแบบเนียนอยู่กำลังมองลอดออกมาทางช่องไม้อยู่ว่าแบบทำอะไรกันว่าแล้วเราก็ยิงหัวกันโบ๊ะ
เออ ภาพตัดเลยสัตว์เดี๋ยวตัว
หัวมันคาปะ
มีสติ
หกขามาแบบ แทบเลย
เรียบ
ขาเยอะ คอลเลกชันกูจะได้เยอะสักที
<laughs> พี่หกขามา
ไม่เกาะนี้เป็นอะไร
หกหัวหกขา
เฮียละ ตามจริง
เฮ้ย
หน้าบ้านอุ้ยอุ้ยประสิทธิโชคฆ่ากู
สิทธิโชคมาจากไหนเออเยอะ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 ทุกคนทุกคนกลับบ้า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 นอันตรายระดับภัยพิบัติ
ลูกระเบิดไปแล้วถอยถอยถอยบิวถอย
เออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่หัวขาไอ้เหี้ยนี่โอ้ย เฮ้ยมันพังสวนนี่บิว
ลูกระเบิดไปแล้วถอยถอยถอยบิวถอย
ต้องสุด
ไอ้เหี้ยกูจะตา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 ย
พี่ผมมี Molotov พี่เอาถอยถอยถอย Molotov
เผามันดิเผามันดิเผามันดิสวยครับ สวยครับกูเป็นกูเป็นตากล้องกูเป็นตากล้อง
ตายเลยเหรอ
เอามันดิ
เออมันพังสวนกู
มันตีกูทีเดียวตายอ่ะ
เหี้ยเติ้ลชุบได้อยู่เติ้ลเราก่อน ไอ้เหี้ยกูจะตายเหมือนกันเฮ้ยทุกคนระวังระยะไกลระยะไกล
เอ้าหมอบเลยเพื่อนกู
อุ้ย
اورتينايتي لبابا جي.
เอาเหี้ยกูตาย เฮ้ยมีอีกเหรอหกขา
มึงมันเยอะมาก
หลบ
แล้วทำไมกูตายอ่ะ
มึงกด E ป่ะ
อุ้ยสวนกูอีเหี้ย
มึงไปกด E หรือเปล่าสร้างใหม่สร้างใหม่ทุกคนไอ้เหี้ยมันเอาละเอาละปัญหาปัญหาไม่ใช่แค่ว่า
สองอ่ะ
กูจะรับมือกับพวกมึงไงปัญหาคือกูจะกินพวกมึงไงให้หมด
มันใช่เหรอ
<laughs>
มันไม่ใช่นะ
ตัวนี้มันกินได้ไหมเพื่อนไอตัวหลายขากินได้ไหม
เอ๊ะมึงเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้มั้ง
ไม่น่าได้
กูจะกินทุกขาเลยนะ
โอ้ไม่มีประโยชน์เลยเหี้ย
<laughs> โอ้ไม่มีประโยชน์ไอ้เหี้ยตัวก็ใหญ่เปล่าๆให้กูกินหน่อยก็ไม่ได้
มันอุ้ยเฮียแบบประเดใช้ดีว่ะพี่เราไปตั้งไว้ตรงเราไปตั้งไว้ตรงประตูหน้าอีก
เหี้ย เฮ้ยดีว่ะ ถ้าเราเหยียบเองเราจะเจ็บเองเลยนะ
ไม่เราก็เว้นช่องให้เราเดินไงใครซุ่มซ่ามก็โดนไป
โอเค โอเค
โอ้น่าจะกูกูน่าจะตาย
เอา
เฮ้ยทำไมเอามาวางไว้ตรงนี้เต็มเลย
เอา
เอ้า
<laughs> หันมามองด้วย
พี่ reset ด้วย
ว่ามันจำเป็นจริงๆ
เออ
แล้วกูออกทางไหนได้บ้างเนี่ย
มันแคบไปปะวะ
ไม่
มันแคบจริงมันแคบจริง
กิ่งไม้ไม่มีพี่ปักเขียนไม้เขียนไม้อีกรอบนึง
เอาเหี้ยกูเหยียบต่ออีกโอ้กูเพิ่งแก้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่หมูกินยาก่อนแม่งไอไม่หยุดเลย
ไอ้เหี้ยปอนกูสร้างเสร็จแล้วมันทิ่มปอน
เออไม่นะ
เอา ไอ้เหี้ยนบป่า ทุกคนเหยียบแล้วช็อกกันหมดเลยไอ้สัสไม่ยืนนิ่งทำมีอะไร
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
หัวอะ
อุ้ยไอ้เหี้ยใครจะฆ่ากูเนี่ยกับดัก
แต่ไม่ตอนตอนปอนกำลังยืนอยู่แล้วพี่สร้างเสร็จพอดีแล้วมันทิ่มปอน
แต่ผมไม่เห็นเจ็บอะไรเลย
ใครจะเดินใครจะมาลองกับดัก
พี่โต๊ะ
อุ้ยอุ้ยเจ็บอยู่ตัวโยกเลยอุ้ยโอ้โหเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
โอ้ยอย่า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 ไปยุ่งอย่าไปยุ่งแม่งเลย
โอ้เมื่อมีไฟโอ้ยเหี้ยโอ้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 บักเติ้ลทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเข็มพังเลยอ่ะเติ้ลเข็มพัง
ไฟ ลายหู
อะไรกูอยู่ในบ้านเนี่ยเอ้า
กูสั่นเอ้า
<laughs> เติ้ลแม่งวิ่งเข้าบ้านแล้วบอกว่าอะไรกูอยู่ในบ้าน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> โคตรเหี้ยเลย <laughs>
ไอ้เหี้ยตัวทำอะไรกูอ่ะ
ทำอะไรวะ
พี่มานอนเร็วเหลือใคร
ได้สกอตมาเลย
ไอ้ไม่มาเมื่อกี้
เฮียเสื้อลายสก๊อตว่ะอาจารย์แดง
ได้สกอตมาเลย
ตอนอะไรวะ
ดึงดึง
สกอตเทะ
<laughs>
โอ้ยหิวน้ำ